สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่สิบห้า สิบห้าเดือนสิบปีหกแปดนะครับผม นะเมื่อวานนี้ก็ไม่เข้าเลยทุกคน สามฮานอยนะครับ เมื่อวานนี้ผมให้เจ็ดนะ สูตรแยกก็ไม่เข้า สูตรเม็ดเดียวก็ไม่เข้า จบเลยเมื่อวานเนี่ย ผมให้เจ็ดนะครับ ผมเน้นพิเศษกับปกตินะ ไม่มีเลย ไม่มีเลยเลขเจ็ดเนี่ย หลักร้อยก็ยังไม่มาเออไม่เข้าเลย ไม่มีเจ็ดมาสักตัวเลย ไม่มีเจ็ดมาสักกันหน่อยเลย ขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวของเมื่อวานนี้ เห็นเจ็ดมาหลายงวดแล้วก็ลองมาจับดูก็ไม่มา เลขก็มาออกย้อนหลังออกหนึ่งย้อนหลัง หนึ่งนี่ก็มาบ่อยเกิน อ่ะมาดูของวันนี้นะครับผม หนึ่งมาบ่อยเนาะเอาหนึ่งละกันนะวันนี้ อ่ะนี่แหละเลขหนึ่ง หนึ่งละกัน หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้า หนึ่งหกหนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งเจ็ด ขอให้แก้มือได้นะวันเนี้ย สิบห้าเดือนสิบ หกแปด ต้องมีมาทุกคนนะต้องมีมาต้องมีเลขหนึ่งมา ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้านะครับผม รอบที่เน้นเนาะ รอบที่เน้นนะครับขอเน้นเป็นปกติ กับ V ละกันนะ นอย V นะ พิเศษพิเศษก็ เผื่อไว้ละกันไม่เอานะศูนย์เปอร์เซ็นต์นะไม่เอาแล้วนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืมนี่แหละทุกคน สามห้าน้อยวันเนี้ย นะขอให้มาละกันวันเนี้ย ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ